บทที่ 55 ชีวิตคนเราก็เหมือนละคร ต้องอาศัยการแสดงเพื่อเอาตัวรอด บางคนแสดงเป็นตัวของตัวเอง บางคนแสดงถึงพริกถึงขิงเพื่อให้เข้าถึงบทบาท ชาตินี้กู้เซียงวางบทบาทของตัวเองไว้อย่างชัดเจน ทำงานเก็บเงิน ต้องเป็นทั้งคนที่สวยและรวย ขึ้นสู่จุดสูงสุดในวงการบันเทิงให้ได้ ทว่าระหว่างทางกลับมีจางหยานโผล่มาโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่ผ่านมาเธอรู้เพียงว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ลึกลับและนิสัยดีคนหนึ่ง มาชาตินี้จึงได้กระจ่างว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่นิสัยดี แต่ไม่ลึกลับเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ที่กล้าจะสารภาพรักกับเธอก่อน ชาติที่แล้วเธอเป็นฝ่ายวิ่งตามความรักตลอด มาชาตินี้จึงกล้าๆกลัวๆไม่กล้าไขว่คว้าตามหาอีก แต่ฟ้าก็ยังกลั่นแกล้ง ตอนอยากได้ไม่ให้ พอไม่อยากได้ก็ให้มาเต็มๆ กู้เซียงเอาแต่คิดถึงเรื่องนี้ตลอดการถ่ายทำ มันคือความผิดพลาดที่เกิดจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ เป็นความจริงที่คล้ายกับภาพฝัน เธอจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิด โดยไม่รู้ว่าเหลียงจี้กำลังแอบมองมาจากทางด้านหลัง กู้เซียงนั่งพักอยู่ตรงมุมหนึ่งของกองถ่าย ใจครุ่นคิดถึงแต่เรื่องที่จะพูดกับจางหยานคืนนี้ กู้เซียง ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เสียงของเหลียงจี้ดังอยู่เหนือศีรษะ เธอเงยหน้าขึ้นมอง แต่ฉันไม่มี จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนเตรียมจะเดินจากไป เมื่อคืนผมฝัน เหลียงจี้รั้งเธอไว้ด้วยแววตาสับสน ฉันไม่ใช่ซินแส ทำนายฝันไม่ได้ เหลียงจี้พูดต่อโดยไม่สนใจคำประชดประชัน ผมฝันว่าเราสองคนเป็นสามีภรรยากัน เขาลูบศีรษะด้วยความหงุดหงิด ผมรู้ว่าการพูดแบบนี้มันไม่เหมาะสม แต่ทุกอย่างเหมือนจริงมาก เราใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ผมไม่รู้จะอธิบายให้คุณฟังยังไง แต่นั่นต่างหากที่ถูกต้อง ไม่ใช่ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณเข้าใจไหม น้ำเสียงของเขาอึดอัดลนลานเหมือนไม่รู้จะอธิบายยังไง กู้เซียงจ้องอีกฝ่ายไม่วางตา ในฝันเรามีความสุขกันมากเลยเหรอ ใช่ เหลียงจี้ตอบอย่างหนักแน่น พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พ่อแม่ผมชอบคุณมาก แถมมีลูกชื่อซวนซวนด้วย เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ อย่าเพิ่งคิดว่าผมเป็นบ้า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ ได้พบกัน ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นมาก อาจฟังดูเพ้อเจ้อไปหน่อย แต่ผมว่ามันคือลางบอกเหตุ พอได้ยินคำว่าซวนซวน เธอก็แทบใจสลาย ตอนตั้งครรภ์เมื่อชาติที่แล้วเรื่องของเหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิงยังไม่ถูกเปิดเผย กู้เซียงคิดมาตลอดว่าสามียุ่งอยู่กับการถ่ายหนัง จึงไม่อยากรบกวน และตั้งชื่อให้ลูกในท้องว่าซวนซวน ที่เป็นได้ทั้งชื่อของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง กลับกลายเป็นว่าตอนเธอแท้งลูก เหลียงจี้ไม่แม้แต่จะมาเยี่ยม หากจะบอกว่าการแต่งงานกับเขาเต็มไปด้วยการทรยศหักหลัง กลั่นแกล้งและคำโกหก ซวนซวนก็คือความอบอุ่นและแสงสว่างเดียวที่เธอมี น่าเสียดายที่ถูกทำลายจนป่นปี้ คุณจะเอาอะไรมาแน่ใจว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เธอถาม ประโยคแรกที่เขาพูดเกือบจะทำให้เธอคิดว่าเขากลับชาติมาเกิดเหมือนกัน แต่ภาพฝันที่เหลียงจี้เล่าไร้สาระมาก พ่อกับแม่ชอบเธอมาก ทั้งยังมีลูกด้วยกัน และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข กู้เซียงอยากตะโกนใส่หน้าเหลียงจี้ว่ามันไม่ใช่ พวกเขาคือคู่ผัวเมียที่เคียดแค้นต่อกัน ใส่หน้ากากและเล่นละครใส่กันตลอด4 ปีของการแต่งงาน ความจริงเธอน่าจะเดาออกตั้งแต่แรกแล้วว่าในใจของเขามีคนอื่น แต่เพราะศักดิ์ศรีและหน้าตาเลยยอมอดทน สุดท้ายก็ถูกหัวเราะเยาะอยู่ดี ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงฝันบ้าบอคอแตกแบบนี้ แต่จากลางสังหรณ์ของฉัน ต่อให้ได้แต่งงานกันเราก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะ เหลียงจี้ยังคงอธิบายต่อ เป็นความฝันที่เหมือนจริงมาก คุณต้องเชื่อผมนะ ทำไมต้องเชื่อ เธอมองเขาด้วยแววตาดูหมิ่น คุณคู่ควรขนาดนั้นเลยเหรอ พูดจบก็ตะโกนเรียกเหวินจิ้ง เหวินจิ้งวิ่งมาหาเธออย่างรวดเร็ว เหลียงจี้จึงหันหลังเดินจากไป เขามาหาเรื่องเธอเหรอ เหวินจิ้งถาม ไม่มีอะไรหรอก กู้เซียงขมวดคิ้วเล็กน้อย แม้เหลียงจี้จะฝันถึงเรื่องในชาติที่แล้ว ก็ไม่น่าจะเห็นได้ถึงขนาดนั้น แล้วที่ฝันว่าเป็นผัวเมียที่รักกันมาก มันหมายความว่ายังไง กู้เซียงอยากจัดการเหลียงจี้สักตั้ง น่าเสียดายที่เธอต้องเข้าฉากกับเขาอีกหลายฉาก เฉาหยุนกับเผยซิ่วทำตามแผนที่วางไว้ เธอต้องแต่งตัวเป็นนักธุรกิจ และแฝงเข้าร่วมประชุมของคณะปฏิวัติพร้อมกับเขา เผยซิ่งขับรถเก๋งเก่าๆโดยมีเฉาหยุนนั่งอยู่ด้านข้าง ฉากนี้มีบทพูดค่อนข้างมาก กู้เซียงไม่มีปัญหา แต่เหลียงจี้จำบทไม่ค่อยเก่ง จึงต้องซ้อมก่อนการแสดงจริง ลองขับรถให้คุ้นมือตอนถ่ายจริงจะได้ชิน ฉินห่าวสั่ง กู้เซียงจำใจนั่งรถไปด้วยเพราะไม่อยากมีเรื่องกับผู้กำกับ สถานที่ถ่ายทำในวันนี้เหมาะกับการถ่ายหนังยุคปฏิวัติมาก สถาปัตยกรรมเป็นแบบผสมผสานจีนกับตะวันตก พอเห็นว่านักแสดงคนอื่นๆยังมาไม่ถึง เหลียงจี้ก็ตั้งใจขับช้าๆเพื่อคุยเรื่องความฝันเมื่อคืนกับเธอ ในฝันเราขับรถเที่ยวด้วยกันแบบนี้ คุณชอบเที่ยวมาก แต่ก็กลัวว่าแฟนคลับจะเห็น เลยแต่งตัวมิดชิดตลอด แต่ก็ยังถูกจับได้ เหลียงจี้เล่าด้วยรอยยิ้ม ราวกับนึกย้อนถึงช่วงเวลาที่กำลังมีความสุข กู้เซียงชอบเดินท่องเที่ยวมาก แต่เหลียงจี้กับพ่อแม่สามีไม่ยอมให้เธอไปไหน เพราะกลัวจะถูกแฟนคลับแอบถ่ายรูป จะไม่จบง่ายๆใช่ไหม ทำไมถึงไม่เชื่อผม ผมรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบคุณ ที่เป็นอย่างทุกวันนี้มันไม่ถูกต้อง คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไง กู้เซียงตวาด รู้ไหมว่าตอนที่เล่าความฝันให้ฉันฟังมันดูประยานอ่อนมาก ไม่เชื่อที่ผมพูดหรอ จะให้เชื่อได้ยังไง บอกมาเลยดีกว่าว่าคิดจะทำอะไร แต่งงานกับผมนะ กู้เซียงชาตั้งแต่หัวจรดเท้า อยากจะหันไปฆ่าเขาให้รู้แล้วรู้รอด แค่บ่นเรื่องความฝันไม่พอ ยังจะพูดประโยคน้ำเน่าอีก สงสัยจะถูกสวมเขาจนเสียสติ ฉันมีแฟนแล้ว กู้เซียงสูดหายใจเข้าลึกเพื่อตั้งสติ เลียงจี้เป็นเดือดเป็นร้อยกับประโยคเมื่อครู่จนเหยียบคันเร่งแรงขึ้น ผมถึงได้บอกว่ามันไม่ถูกต้อง ในฝันผมคือคนที่อยู่ข้างคุณ ยังไม่หายจากอาการอกหักสิท่า กู้เซียงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ มันไม่ถูกต้อง เลียงจี้พูดประโยคนี้อีกครั้งด้วยใบหน้าแดงก่ำ ฉันมีแฟนแล้ว กู้เซียงพูดย้ำอีกครั้ง จอดรถเดี๋ยวนี้ ฉันจะลง เธอไม่อยากแสดงต่อ หากหมาบ้าตัวนี้ยังไม่สงบสติอารมณ์ก่อน จางหยานกับถางลุ่ยมาถึงก่อนถ่ายคมมีดอาชาพอดี เก่งมากเลยเพื่อน กล้าแบบนี้อนาคตไกลแน่นอน ถางลุ่ยจ้องตาอีกฝ่าย อะไรของนาย เมื่อคืนฉันเห็นหมดแล้ว ถางลุ่ยตบบ่าจางหยาน ดื่มเหล้ากันสนุกเลยนะ วิธีนี้ไม่เลวนี่ ได้เป็นตัวจริงแล้วสิ ยังหรอก จางหยานตอบเสียงเบา กำลังพยายามอยู่ อาซ้อนี่ก็ใจแข็งจริงๆ ถางลุ่ยบ่น วันนี้นายตั้งใจจะมาเยี่ยมกองถ่ายหรือจะมารับเธอไปเดท มาเอาคำตอบ จางหยานนึกถึงตอนที่กู้เซียงแอบย่องออกจากห้องก็รู้แล้วว่าเธอไม่ง่าย ถ้ากู้เซียงรู้ความคิดของเขาต้องสติแตกแน่นอน เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะให้เธอทบทวนแค่คืนเดียวคงไม่ได้ ทั้งสองเดินคุยกันจนถึงหน้ากองถ่าย ทีมงานเคยเห็นจางหยานมาหากู้เซียง จึงทักทายแล้วชี้นิ้วไปอีกทาง คุณกู้กับคุณเหลียงกำลังต่อบทกันอยู่อีกเดี๋ยวคงกลับเข้ามา ขอบคุณครับ ถางลุ่ยตอบ จางหยานเดินนำไปก่อนโดยไม่รอถางลุ่ย รอที่เดิมก็ได้มั้ง จางหยานไม่สนใจที่ถางลุ่ยพูด เขาจึงเดินแยกไปอีกทางเพื่อหาของกินในกองถ่าย เหลียงจี้ ฉันบอกให้จอดรถ จอดเดี๋ยวนี้ กู้เซียงตะโกนลั่น ทำไมคุณถึงไม่เชื่อผม คนที่ควรจะอยู่ข้างๆคุณไม่ใช่จางหยาน แต่เป็นผมที่เป็นสามี ฉันจะไม่พูดเรื่องนี้กับคุณอีกแล้ว จอดรถ กู้เซียง คุณตกลงเป็นแฟนกับจางหยานแล้วเหรอ ผมก็บอกอยู่นี่ไงว่ามันไม่ถูกต้อง ไอ้บ้า ใส่หัวไปเลยนะ กู้เซียงสบถด้วยความโมโห ก่อนจะตะโกนเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย ช่วยด้วย เหลียงจี้ไม่ต่างจากคนบ้า เขาเหยียบคันเร่งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วขับเข้าไปในตรอกแคบๆ ที่ใช้เป็นฉากริมถนนซึ่งมีรถจอดอยู่จำนวนมาก ความเร็วของรถกับภาพหวาดเสียวตรงหน้าทำให้กู้เซียงใจเต้นโครมคราม จอดรถ เกิดอะไรขึ้น พนักงานรักษาความปลอดภัยที่เห็นผิดปกติก็รีบเข้ามาขวาง แต่เหลียงจี้กลับเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำ คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณเข้าใจผิดแล้ว เขาตะโกน เวรแล้ว กู้เซียงรู้สึกกลัวจับใจ แต่ก็ไม่กล้ากระโดดออกจากรถ เธอคิดจะหักพวงมาลัย แต่ก็กลัวจะชนกับกำแพงตรงหน้า ยิ่งเห็นว่าความเร็วของรถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีอุปกรณ์ประกอบฉากมากมายล้มระเนระนาดก็ยิ่งขวัญกระเจิง กู้เซียง เสียงตะโกนเรียกของจางหยางดังขึ้นที่ด้านหลัง เบื้องหน้าคือกำแพงสูงทึบ แต่เหลียงจี้ก็ยังคงเหยียบคันเร่งจนสุด ราวกับไม่ต้องการให้ใครได้รอดชีวิตกลับไป เสียงของจางหยางยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ทว่าห่างออกไปเรื่อยๆ เธอรู้สึกได้ถึงความกระวนกระวายและความโมโหในน้ำเสียงของเขา ปกติจางหยางจะพูดเสียงเบาด้วยความสุภาพอ่อนโยน แต่วันนี้กลับตะโกนสุดเสียง ราวกับต้องการประสานโลกอดีตและปัจจุบันให้เชื่อมกัน ฉุดคนจากก้นบึ้งของหนองน้ำให้ผุดขึ้นมาหายใจอีกครั้ง กู้เซียงขอบตาร้อนผ่าว ชีวิตคนเรานั้นสั้นเหลือเกิน เธออุตส่าห์ได้กลับมาเกิดอีกครั้ง แต่กลับต้องจบชีวิตพร้อมกับคนที่เกลียดที่สุดในชาติที่แล้ว ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ฉันไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด คิดได้เช่นนี้กู้เซียงก็เปิดประตูแล้วตะโกนขึ้นไปว่าไปตายคนเดียวเถอะไอ้ชั่ว วินาทีที่เธอกระโดดลงจากรถช่างยาวนานเหลือเกิน พริบตาเดียวเสียงโครมก็ดังสนั่น รถเก๋งทรงคลาสสิกชนเข้ากับกำแพงจนยับ กระโปรงหน้าบูบี้จนดูไม่ได้ เปลวเพลิงโหมไหม้ส่วนหน้ารถอย่างรวดเร็ว ทุกคนในกองถ่ายวิ่งมาดูด้วยความตกตะลึง ภาพตรงหน้าคือรถที่อยู่ในสภาพย่อยยับกับดวงไฟลุกโชน นี่คงเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในวงการบันเทิงแล้ว จบตอนค่ะ